สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ใหม่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพันนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจากนั้นทรงประเคนผ้าไตรแด่สมเด็จพระราชาคณะหกรูป และพระราชาคณะที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม สิบสอง รูป เมื่อพระสงฆ์ออกไปครองผ้าเสร็จแล้ว กลับเข้ามายังอาสน์สงฆ์ตามลำดับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการที่หน้าธรรมาศิลา ทรงกราบ ทรงศีล สมเด็จพระราชาคณะถวายศีล จบแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษ์กองอาลักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี อ่านประกาศกระแสพระราชโองการสถาปนา สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ อัมพร อัมพโร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกลำดับที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
จึงมีพระราชโองการโปรดสถาปนา สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ขึ้นเป็น สมเด็จพระสังฆราช มีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สุขุมธรรมวิธานธรรมรงค์ สกลมหาสงฆปรินายก ตรีปิฎกธราจารย์ อัมพลาพิธานสังฆวิสุทธิ์ ปาพจนุตตมะศาสนโสพล กิตตินิลมนคุรุฐานียบัณฑิต วชิราลงกรณฤทธิประสันนาพิสิทธประกาศ พิสารธนาถธรรมทูตาภิวุฒิ ทศมินสมวุฒิปฐมสกลลักษณาธิเบศ ประวิทเนตโยภาสวาสนวงศวิวัฒน์ พุทธบริษัทคารวะสถาน วิบูลศีละสมาจารวัตวิปัสสนสุนทร ชินวรมหามุนีวงศานุศิษย์ ปวรธรรมบพิตรสมเด็จพระสังฆราช
จากนั้นสมเด็จพระราชาคณะนำสวดคาถาสังฆราชัตถปนานุโมทนาและพระสงฆ์กรรมการมหาเถรสมาคมนำสวดโสอัทลัทโท จบแล้วสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปประทับที่อาสน์พร้อมด้วยกรรมการมหาเถรสมาคมณท่ามกลางสังฆมณฑลซึ่งมีเจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาคและเจ้าคณะจังหวัด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปถวายน้ำพระมหาสังทักษิณาวัตรแด่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและถวายพระสุพรรณบัตรพระตราตำแหน่งพัดยศและเครื่องสมณศักดิ์ ขณะนี้พระสงฆ์ในสังฆมณฑลเจริญชัยมงคลคาถาโหนหลวงลั่นคล้องชัยพราหมณ์เป่าสังผู้สามาลาแกว่งบันเดาะเจ้าพนักงานประโคมสังแตรดุริยางค์พระสงฆ์ตามพระอารามทั่วราชอาณาจักรซึ่งชุมนุมในพระอุโบสถเจริญชัยมงคลคาถาและย่ำระฆัง เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายเครื่องสมณศักดิ์แด่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในสังฆมณฑลตามลำดับแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกจบแล้วสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปประทับณอาสน์สงฆ์กลางพระอุโบสถ พระมหาเถรฝ่ายคณะธรรมยุตและฝ่ายมหานิกายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประธานองคมนตรีนายกรัฐมนตรีประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติประธานศาลฎีกาถวายเครื่องสักการะแด่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แล้วสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกจากพระอุโบสถทางพระทวารกลางทรงรับเครื่องสักการะของบรรพชิตยวนและจีนส่วนพระสงฆ์นอกนั้นออกจากพระอุโบสถสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับ สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสุขุมธรรมวิธานธรรมรงค์สกลมหาสังฆปรินายกพระนามเดิมว่าอัมพรประสัทธพงศ์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ ตำบลบางป่าจังหวัดราชบุรี โยมบิดาชื่อนายนับโยมมารดาชื่อนางตาลประสัทธพงศ์ บรรพชาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณ วัดสัตนาถปริวัติวรวิหารจังหวัดราชบุรีมีพระธรรมเสนานีเงินนันโทเป็นพระอุปชาและต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามมีสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชวาดวัสโนเป็นพระอุปชาและพระจินดากรมุนีทองเจือจินตากโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์โดยทรงศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและสอบได้ปริญญาธรรมหกประโยคต่อมาทรงเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจบศาสนศาสตร์บัณฑิตเมื่อปี สองพัน ห้าร้อย จากนั้นได้ทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยพาราณสีประเทศอินเดีย ในด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ถวายศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพุทธศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถวายปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาธรรมนิเทศ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสมณศักดิ์ เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม และแม่กองงานพระธรรมทูต สมเด็จพระราชาคณะฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ปัจจุบันมีพระชันษา แปดสิบเก้า ปี พรรษาที่ หกสิบแปด
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน แปดร้อยสิบห้า คนและประทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งคน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทเป็นแนวทางต่อการปฏิบัติงานแก่บัณฑิตความว่าท่านทั้งหลายได้สำเร็จการศึกษาในแต่ละระดับแล้วเชื่อว่าทุกท่านย่อมมีความต้องการที่จะทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จก้าวหน้าให้แก่ตนและสังคมส่วนรวมด้วยการใช้วิชาความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาแต่การทำงานนั้นต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลหลากหลายซึ่งมีความรู้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันดังนั้นการจะประสบความสำเร็จในการทำงานได้นั้นนอกจากจะต้องใช้วิชาความรู้เป็นพื้นฐานสร้างสรรค์แล้วยังต้องอาศัยความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีประกอบส่งเสริมด้วยมนุษยสัมพันธ์นี้นับว่ามีความสำคัญยิ่งต่อการทำงานด้วยจะช่วยประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ร่วมงานด้วยกันให้งานที่ทำได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นฝ่ายอื่นอันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ตามเป้าหมายท่านผู้ที่ปรารถนาทำงานสร้างความสำเร็จจึงควรสร้างเสริมมนุษยสัมพันธ์ให้มีขึ้นในตนโดยพยายามฝึกหัดพัฒนาตนให้เป็นผู้มีจิตใจกว้างขวางอ่อนน้อมถ่อมตนยอมรับฟังความรู้ความคิดเห็นที่เป็นเหตุผลของผู้อื่นทั้งมีน้ำใจไมตรีและความจริงใจกับผู้ร่วมงานและเกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่ายถ้าแต่ละคนฝึกอบรมให้มีมนุษยสัมพันธ์ได้ดังนี้ก็จะสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมผู้ร่วมงานได้อย่างราบรื่นทั้งจะทำงานสร้างความสำเร็จก้าวหน้าให้บังเกิดเป็นประโยชน์สุขความเจริญมั่นคงไม่เพียงเฉพาะแก่ตนเท่านั้นแต่รวมทั้งครอบครัวสังคมตลอดถึงประเทศชาติได้สมปรารถนาตามแผนการที่วางไว้
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จออกแทนพระองค์ณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังประทานพระวโรกาสให้นางวันวิไลพรหมลัคโน รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำผู้ชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทชายจำนวนสามรางวัลและประเภทหญิงจำนวนสามรางวัลพร้อมคณะกรรมการจัดงานเฝ้ารับถ้วยรางวัลพระราชทานในโอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับคณะผู้เข้าเฝ้าด้วย ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสด็จไปยังอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติในการประทานถ้วยรางวัลการแข่งขันแบดมินตันรอบชิงชนะเลิศรายการ Princess สิริวัณวรี Thailand Masters สองพันสิบเจ็ด ซึ่งสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยได้จัดการแข่งขันแบดมินตันนานาชาติระดับกลางปีโกลระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ที่ทรงสนพระทัยและให้การสนับสนุนกีฬาแบดมินตันอีกทั้งยังทรงรับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยในฐานะนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาแบดมินตันให้กว้างขวางและสร้างมาตรฐานการแข่งขันระดับนานาชาติในประเทศ โดยมีนักกีฬาทั่วโลกจาก สิบสาม ประเทศเข้าร่วมแข่งขันรวม สามร้อยยี่สิบ คน แบ่งการแข่งขันเป็น ห้า ประเภทได้แก่ประเภทชายเดี่ยว ประเภทหญิงเดี่ยว ประเภทชายคู่ ประเภทหญิงคู่ และประเภทคู่ผสม โอกาสนี้ประทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยว ผู้ชนะเลิศได้แก่บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ จากนั้นโปรดให้คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดการแข่งขันและมอบถ้วยรางวัลประทานแก่ผู้ชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวกับประเภทคู่ผสมชายหญิงด้วยซึ่งครั้งนี้มีนักกีฬาแบดมินตันไทยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรวมสามประเภทคือประเภทหญิงเดี่ยวประเภทหญิงคู่และประเภทคู่ผสม
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงเททองหล่อพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าทันใจวัดอนาลโยทิพยารามจังหวัดพะเยา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวัดอนาลโยทิพยารามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาทรงเททองหล่อพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าทันใจซึ่งพระเทพวิสุทธิยานเจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยารามร่วมกับพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้น โดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานที่สำนักสงฆ์เทพนิมิตรบ้านห้วยเม็งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและให้เหล่าพุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้วสูง สองเมตร สิบเก้า นิ้วซึ่งเป็นบรมครูแห่งยารักษาโรคที่เป็นที่นิยมนับถือในหมู่ชาวจีนและชาวทิเบตพุทธลักษณะพระหัตถ์ถือหม้อยาเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่สามารถทำให้หายจากโรคภัยได้ สำหรับวัดอนาลโยทิพยารามนับเป็นวัดใหญ่ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของเมืองพะเยาเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภายในวัดมีพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยที่มีลักษณะงดงามรวมทั้งมีองค์รัตนเจดีย์เป็นศิลปะแบบอินเดียพุทธคยาเก๋งจีนที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมและหอพระแก้วมรกตจำลองทำด้วยทองคำปัจจุบันมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวม สิบห้า รูป
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ